เรื่องกระทู้เลยที่ตั้งเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะก็ เป็นเรื่องดราม่าก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าก็ได้จัดการไปทางขั้นตอนทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วเพราะจริงๆนะถ้าเกิดใครที่ได้อ่านนะคะที่แหวนได้
อืม
เขียนใน IG แล้วก็ที่เคยได้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ซึ่งจริงๆก็ตลกมากเพราะว่า หลังจากที่จบงานปาร์ตี้พี่ๆนักข่าวทุกท่านก็ลงข่าวเหมือนกับว่าจบคอร์สผู้บริหารแล้วนะเรียนในเวลา1ปีแล้วหลังจากนั้นก็มีกระทู้นี้ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ในเมื่อพี่ๆนักข่าวทุกคนก็เข้าใจว่าเราไม่ได้จบ
อืม อืม
MBA
อืม
ทำไมมันถึงเป็นเรื่องขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยแบบว่างงไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเพราะว่าเหมือนคนก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนกับคนแบบมาจุดประกายอย่างเงี้ยจุดประเด็นแล้วก็
ค่ะ
เพิ่มความดราม่านู่นนี่นี่นั่นเข้าไปจนกลายเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ได้แจกแจงไปใน Instagram อะไรอย่างงี้
พี่แหวนจริงๆคำว่าหลอกลวงไม่อยากให้แบบเราไปหลอกลวงคนอื่นเรารู้สึกไงบ้างพอเขาตั้งกระทู้แบบนี้
ก็จริงๆเพราะคำนี้ทำให้ต้อง ดำเนินการทางกฎหมายนะคะเพราะว่าจริงๆก็ขึ้นว่าหลอกลวงแล้วก็ระบุชื่อชัดเจนแล้วก็ไม่ใช่ความจริงด้วยคือทางกฎหมายแล้วเนี่ยคือหมิ่นประมาท 100% ซึ่งเราเองเนี่ยคือหมายถึงว่าไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัย
อืม อืม อืม
Harvard แต่ว่าทั้งสถาบันที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งปริญญาตรีปริญญาโทม.กรุงเทพที่อยู่ณที่นี้แหวนก็สอนมา8ปีแล้วนะคะคือก็เหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกันไม่ให้เกียรติสถาบันของเราด้วยค่ะแล้วก็เราเองก็ตำแหน่งหน้าที่การงานเราเป็นกรรมการบอร์ดบริษัทมหาชน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสียหายทั้งหมด แล้วมูลค่าบริษัทเองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นกรรมการเนี่ย
อืม
มันมีผลต่อราคาหุ้นนู่นนี่นั่นถ้ามองในภาพใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายมันสามารถเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
ก็เลยทางทีมกฎหมายที่บริษัทนะคะก็เลยได้ดำเนินขั้นตอนทางกฎหมายไปซึ่งเราก็มีหลักฐานทุกอย่างว่าหมิ่นประมาทจริงแล้วก็หลักฐานทุกอย่างว่าที่พูดมาเนี่ยที่ได้กล่าวอ้างถึงมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงค่ะก็
อืม เบื้อง
ค่ะ
เบื้องต้นเป็นการลงบันทึกประจำวันหรือว่าเป็นการแจ้งความฟ้องร้องเลยหรือยังไง
เออแจ้งความฟ้องร้องเลย
ก็ลงบันทึกประจำวันนะคะแล้วก็ต้องมีการเรียกอีกฝ่ายเข้ามาแต่อันนี้เนี่ยขอแหวนไม่พูดดีกว่าเพราะมันค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงแล้วก็เป็นในเรื่องของกฎหมายนะคะก็ให้ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเชิญทนาย
อืม
<laughs> มาแบบว่าอธิบายให้ฟังค่ะเพราะว่าอันนี้
เออ
ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเล็กน้อยเป็นเรื่องของกฎหมาย
แล้วทางอีกฝ่ายเขารับทราบเขาได้เข้ามาบ้างไหมคะพี่
ก็จริงๆมีการได้ทางจริงๆเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่จะต้องติดต่อไปและอีกฝ่ายก็จะต้องเข้ามาจะยอมความกันไหมจะอะไรยังไงซึ่ง
อืม
อันนี้เนี่ยแหวนก็คือมันไม่ใช่เรื่องของแหวนคนเดียวละมันเป็นเรื่องของบริษัทด้วยของหลายๆอย่างนะคะมีผลกระทบทั้งหมดเลยเพื่อนๆแหวนที่มาร่วมงาน
อืม อืม
ผู้ใหญ่ที่เป็นระดับแบบ ทั้งนักอดีตนักการเมือง
อืม
ผู้ใหญ่ระดับนักธุรกิจที่เป็นระดับสูงที่มา ที่ท่านให้ความเคารพแล้วไม่ใช่ขออภัยค่ะที่ท่านให้ความเอ็นดูเราอะนะคะซึ่ง
อืม
มาเขียนแบบนี้ มันคือไม่ใช่หมิ่นแหวนคนเดียวมันหมิ่นหมดทุกคนเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของแหวนคนเดียวซึ่งก็มีการแบบติดต่อขอโทษนู่นนี่นี่นั่นแต่เราก็ไม่ได้รับรู้ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าด้วย
อืม
<laughs> ก็เลยแหวนก็เลยตัดเรื่องนี้ออกไปเลยไม่ได้เป็นคนที่จัดการเองอะให้เป็นทนายความแล้วก็ทีมกฎหมายจัดการล้วนๆเลย
คือทางเขาติดต่อมาทางเราเพื่อขอโทษ
คือก็มันอาจจะมีตัวปลอมอีกอะไรอีกเราก็ไม่รู้ว่าใช่คนตั้งจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคือทางที่ดีเนี่ยติดต่อไปที่ต้นตอของที่มาแล้วก็ดำเนินหาตัวจริงๆดีกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะมี
เออ เออ อืม
ใครเป็นตัวแทนตัวแฝงอะไรมาคือเราไม่รู้เลยเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อความถูกต้องที่ชัดเจนแล้วก็ ถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะก็ให้ทางทีมฝ่ายกฎหมายแล้วก็ทนายความจัดการเรื่องทั้งหมดเลย
ก็คือจะไม่มีการยอมความแน่นอนเอาเรื่องถึงที่สุดแน่นอนรอบครั้งนี้
ไม่มีการยอม
คือเอาตามตรงเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของแหวนคนเดียวมันทั้ง
อืม
แขกทั้งเพื่อนผู้ใหญ่สถาบันแหวนโดยเฉพาะบริษัทเพราะอย่างที่บอกเป็นกรรมการบอร์ดบริษัทมหาชนคุณไม่สามารถมาพูดอะไรมั่วๆได้คือผลกระทบที่มีถ้าเอามูลค่าของบริษัทกับที่เราจะฟ้องหมิ่นประมาทและเรียกมูลค่าเนี่ยก็ตัวเลข <laughs> ไม่แจ้งดีกว่านะ <laughs> ให้แบบว่า
อืม
แป๊บนึงนะ
แป๊บ
แป๊บ
คะคำถามสุดท้าย
นึงนะครับอีก2
หนึ่งนะคะ
แล้วค่ะ
นาทีครับ
แสดงว่าเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันสำหรับ
คือถ้าเทียบทำมูลค่านะคะถ้าเทียบตีที่ทางฝ่ายกฎหมายเขาได้ปรึกษากันก็ค่อนข้างสูงแต่แหวนก็คิดว่ามันสมเหตุสมผลคือคนที่พิมพ์ไปเนี่ยอาจจะด้วยความคะนองไม่ได้คิดถึงผลเสียที่จะตามมาไม่ได้อ่านประวัติเราอาจจะแบบเขาก็จะบอกว่าเนี่ยอ่านมาอีกทีฟังมาอีกทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วการที่จะเขียนถึงใครขนาดนี้เนี่ยแล้วคุณบอกคุณเป็นผู้มีวุฒิภาวะการศึกษา
ต่าง อืม
ที่สูงจบมาจากสถาบันเดียวกันกับแหวนแล้ว
อืม
ไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อนไม่ได้หาข้อมูลที่ชัดเจนมาก่อนแล้วมาเขียนแบบนี้เนี่ยเราก็ว่า มันไม่ค่อยจะเป็น <laughs> คือด้วยวุฒิภาวะขนาดนี้เนี่ยแหวนเชื่อว่าคุณน่าจะไตร่ตรองมาดีแล้วนะคะก็เลยคิดว่า
อืม ไม่น่าทำแบบนี้ อืม
ไม่ว่าจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฟังมาหรืออะไรยังไงเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนคนนั้นที่จบจากนี่มาจริงอะไรจริงเนี่ยก็เชื่อว่าคงได้ไตร่ตรองมาแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็แล้วก็ หลักฐานทุกอย่างพร้อมชื่อระบุอะไรระบุผู้ระแหวนปวริศาจบ Harvard มันมีคนเดียวในประเทศไทย <laughs> ถ้าบอก
ครอบครัวเครียดไหมพี่แหวน
ไม่อะค่ะครอบครัวเฉยๆเพราะว่าคือถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าดูข่าวอะค่ะก่อนหน้านี้คือพี่ๆทุกสำนักก็จะเขียนหมดว่าจบคอร์สผู้บริหาร PLD เรียนจบใน1ปีคือไปเปิดในข่าวดูทุกคนก็จะเขียนอย่างนั้นหมดก็คือทุกคนเข้าใจแบบนั้นแล้ววันรุ่งขึ้นอยู่ดีก็เป็น
อืม อืม อ่า อืม
MBA เราก็แบบงงว่ามาจากไหนอะไรอย่างงี้ก็เลยคือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนอะไรที่ดราม่ามากกว่าแล้วคนก็อาจจะใส่นู่นใส่นี่เพิ่มเข้าไปจนมันแบบว่ากลายเป็นเรื่องเป็นราวเราเองเนี่ยไม่ได้ครอบครัวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะแต่ว่าก็ด้วยทางฝ่ายกฎหมายของบริษัทซึ่งก็ต้องดูแลภาพลักษณ์เราด้วยว่าอะไรที่ถ้าเราผิดจริงก็โอเคแต่นี่เราไม่ได้ผิดแล้วโดนปักปำแบบนี้แล้วก็เขียนพาดพิงไปแบบไกลมากเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายค่ะส่วนเรื่องที่ว่าจะยอมความไหมเนี่ยอันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันกระทบหลายฝ่ายไม่ใช่แค่แหวนคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยคงไม่ใช่แค่ตัวแหวนเองอันนี้ต้องเป็นทางฝั่งกฎหมายของบริษัท
โอเคขอบคุณครับ
ขอ insert นิดนึงนะคะ
พี่แหวนแล้วเดี๋ยวพี่แหวน insert ก่อนแป๊บเดียว
พี่แหวนขอมองตรงนิดนึงนะคะ ภาพนะคะ พี่แหวนนิดนึงค่ะ พี่แหวนตรงกลางนี้ด้วยค่ะ
แหวน
ขอบคุณค่ะ